กลับมาพบกับรายการคู่หูคู่เฮลท์ by Samitivej ศรีนครินทร์กันต่อนะคะ
ค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นกันไปแล้วนะคะว่าการดื่มนมการกินแคลเซียมหรืออาหารเสริมแบบไหนจะช่วยป้องกันโรคข้อเสื่อมในผู้สูงอายุได้ดีกว่ากัน
ใช่แล้วค่ะเคสซี่แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณหมอผู้ที่จะมาตอบคำถามเรื่องนี้ให้กับทางรายการแล้วค่ะ ขอเชิญพบกับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เจริญโชติกวณิชนะคะศัลยแพทย์กระดูกสันหลังและข้อศูนย์กระดูกสันหลังและข้อโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่
ครับ
ะ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอถ้าอย่างนั้นเคสซี่ขอถามก่อนเลยนะคะว่าเอ่อคนที่มีอาการข้อเสื่อมเนี่ยจะมีอาการแสดงออกมายังไงบ้างคะ
ขึ้นอยู่กับ ความรุนแรงของข้อนะ
ค่ะ
นี่ถ้าถามว่าอาการนี่ก็หมายความว่าแสดงก็มีอาการแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็แสดงว่าข้อมันเสื่อมค่อนข้างมากพอสมควรนะจึงมาพบแพทย์ ก็ส่วนใหญ่ก็มีการปวดเดินได้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงสูงวัยนะครับ อายุ หกสิบเจ็ดสิบ ขึ้นไปส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย เราจะพบว่า ผู้ป่วยเขาใช้คำว่าผู้ป่วยที่มาพบเนี่ย ขามักจะโก่ง ขาโก่งออกข้างนอกนะ
อ๋อค่ะโก
ซึ่งเป็นลักษณะทาง กายวิภาคหรือว่าทาง ลักษณะของเข่าของคนตะวันออกคนเอเชียเข่ามันจะโก่ง ไม่ว่าประเทศไหนก็ตาม บ้านเราคนบ้านเราขามักจะโก่งตั้งแต่ตั้งแต่เด็ก
อ๋อค่ะ
นะ แต่บางคนก็ก็ไม่โก่งนะ แต่ที่ผมพูดผมหมายถึงว่าส่วนใหญ่ของประชากร คนกลุ่มประเทศเอเชียนะ ขามีแนวโน้มที่จะโก่งโก่งออกนะ อย่างไรก็ตาม
อืม
ถ้าสมมุติว่าขาไม่โก่ง แต่ว่าด้วยอายุไขก็มีการเสื่อมเป็นธรรมดา ไม่ว่าข้อที่ไหนก็ตามโดยเฉพาะยิ่ง ข้อเข่าเนี่ยเป็นข้อที่รับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ เวลาเดินเวลาเคลื่อนไหวรับน้ำหนักเยอะ ขึ้นบันไดบ่อยๆอย่างนี้นะ ผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ย อายุก็ จะเจ็ดสิบอยู่แล้ว เดิมก็ปกติดี แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งก็อยากออกกำลังกาย เขียนเขาเขียนประกาศไว้ว่าถ้าจะให้ออกกำลังกายจะต้องขึ้นบันได วันละหลายครั้ง เขาก็พยายามทำในสุดก็ปวดข้อ อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยคือการเคลื่อนไหวที่ที่เกินความจำเป็นนะ ก็มีส่วนทำให้ปวดข้อได้ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การออกกำลังกายที่เกินความจำเป็นนะ แต่ จิตใจมันสู้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าร่างกายมันไม่ให้ ก็ทำให้ เกิดการเสื่อมของข้อได้ ถ้าได้รับการบาดเจ็บที่ข้อนะ ก็จะเป็น สาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้ข้อเสื่อมได้เหมือนกัน ข้อเสื่อมจาก อุบัติภัยอุบัติเหตุจากกระดูกหักก็ดี หรือว่าจาก บาดเจ็บจากเอ็นภายในข้อนะ กระดูกอ่อนในข้อฉีกขาดที่นะ เมื่ออายุมากขึ้นมันก็กลายเป็นทำให้ข้อเสื่อมได้เหมือนกัน
อื
แล้วโอกาสเกิดขึ้นนะคะจะมีกับผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากันนะคะที่พบบ่อยๆอะค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วมันจะน่าสังเกตว่าผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชาย
ทำไมอะคะ
อ๋อเหรอคะ
เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่ว่า เอ่อ discriminate อะไรนะผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะอ้วนผมลืมพูดไปว่า
ค่ะ
คนอ้วนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปวดเข่าได้เยอะเลยเพราะน้ำหนักตัวมันเยอะ
อื ม
การเคลื่อนไหวเวลาที่เรายืนคนขาโก่งเลยนะ น้ำหนักตัวจะจะตกมาในแนวทางทางกลศาสตร์น้ำหนักตัวจะตกลงมาในแนวทางด้านใน ของข้อเข่า นี่คนที่มีข้อเสื่อมเนี่ยน้ำหนักจะตกมาทางด้านด้านในในของข้อ เพราะฉะนั้น ก็ทำให้ เสื่อมได้ง่ายขึ้นถ้าน้ำหนักตัวมากขึ้น
อืม
คนที่มาพบ แพทย์ ไม่ว่าใครก็ตามแพทย์ทางศัลยกรรมกระดูกหรือข้อเนี่ย จะพูดอยู่เสมอเลยว่าน้ำหนักตัวเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ข้อเสื่อมได้เร็ว
ค่ะ
ทำให้ปวดข้อ
แล้วนอกจากเอ่อน้ำหนักตัวที่เป็นปัญหาแล้วเนี่ยนะคะยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่ทำให้เกิดอาการข้อเสื่อม
ที่พิสูจน์ ได้มา มาแล้วพอสมควรและเชื่อถือได้ ก็คือหนึ่ง สูบบุหรี่
อ๋อสูบบุหรี่ด้วยเหรอคะ
บุหรี่หนักแล้วมีส่วน นอกจากมีผลกระทบต่อหัวใจต่อหลอดเลือดแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
มีผลกระทบต่อระบบกระดูกและข้อด้วยนะทำให้เสื่อมได้เร็วขึ้นนะ
อืม
พวกที่ดื่ม ดื่มจัดดื่มมากนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือน้ำหนักตัว แล้วก็
อืม
คนคนเอเชียโดยเฉพาะคนไทยบ้านเราเนี่ย ระยะหลังมีการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่ามากกว่าข้อสะโพก
อ๋อ
ในขณะที่ทางด้านตะวันตกเขาเปลี่ยนข้อสะโพกมากกว่าข้อเข่า มันมันสวนทางกันนะ
ค่ะ
แล้วโรคนี้เขาถ่ายทอดทางพันธุกรรมไหมคะคุณหมอ
มีส่วน เพราะว่ามีส่วนพันธุกรรมมีส่วน
อ๋อ
เราจะพบเดินเลยบอกว่า แม่มักจะบอกว่าลูกขาโก่ง นะแต่ว่าถามว่าลองดูขาตัวเองมันก็โก่งเหมือนกัน
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นประเภทนี้นะพันธุกรรมมีส่วน
ค่ะแล้วโรคข้อเสื่อมกับโรคเกาต์นี่มันต่างกันไหมคะเพราะบางคนก็จะเข้าใจผิดว่าอุ๊ยเราปวดเข่าขาบวมข้อบวมเป็นเกาต์หรือข้อเสื่อมกันแน่
ส่วนใหญ่คำว่าเกาต์คนกลัวแหละกลัวคำว่าโรคเกาต์ใช่ไหม อ่ามันคนละโรคกันนะครับโรคเกาต์ก็เกิดขึ้นจากมี สารยูริกนะยูเรตนะซึ่งไป
ค่ะ
ตกผลึก อยู่ตามเอ็นนะ
ค่ะ
อาจจะไปตามข้อนะอาการส่วนใหญ่ของโรคเกาต์มักจะมีการศึกษาวิจัยทางด้านสถิตินะว่า ปวดบ่อยที่สุดคือตำแหน่งที่ปวดคือหัวแม่เท้านะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วอาจจะเป็นที่ข้อสูงขึ้นมาหน่อยคือข้อเท้านะ
ค่ะ
อาจจะถึงข้อเข่าได้เหมือนกัน แต่น้อยส่วนใหญ่มักจะเป็นที่หัวแม่เท้านะ แล้วก็มีโรคอีกชนิดหนึ่งเลย เกาเทียม
อ๋อ
เกาเทียมนี่ ผลึก ผลึกที่ตกเนี่ยมันไม่ใช่ยูริกกลายเป็น พวกกลุ่มแคลเซียมแคลเซียมื
อ ม
อาจจะไป ตกผลึกนี่เราจะพบได้ในคนที่ เป็นโรคความดันแล้วก็รับประทานยาประเภทที่ขับปัสสาวะเยอะๆนะ
ค่ะ
ก็จะทำให้ มีสารบางตัว ถูกขับออกไปแล้วก็ทำให้แคลเซียมซึ่งมาทดแทนเพิ่มปริมาณมากขึ้น แล้วก็เมื่ออิ่มตัวมากมันก็ไปตกผลึก
อื
ตามเส้นเอ็นตาม
ม
ตามข้อได้เหมือนกันและทำให้ปวดข้อ
งั้นเดี๋ยวเคสซี่เราให้พักให้คุณหมอนะคะทานน้ำก่อนสักครู่ดีกว่าเพราะว่าดูท่าทางเดี๋ยวเคสซี่จะมี list คำถามอีกเยอะเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เลยค่ะฝนเคซี่อยากทราบหลายเรื่องเลยการรักษามีกี่วิธียังไงทำอะไรบ้างเยอะมากเลย
อืม <laughs> งั้นเดี๋ยวก่อนค่ะเคสซี่ให้คุณหมอเนี่ยพักดื่มน้ำสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับคำตอบในช่วงหน้าดีกว่าค่ะ
การดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันไม่ให้โรคเกิดโรคต่างๆนะ
ค่ะ
ภาวะอันตรายสี่ประการ
อืม
อะไรบ้างหนึ่งความอ้วนสองโรคความดันสามเบาหวาน นะสี่โรคไขมัน สูงนะไฮเปอร์คอเลสเตอรอลสูง